ความรักสัญชาตญาณหรือเพื่อการดำรงเผ่าพันธุ์จึงทำให้พวกเขามารวมกันณที่นี่ทุ่งกวางร้องอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เหตุการณ์จะเป็นเช่นไรเชิญรับชมครับเหตุการณ์ที่ท่านกำลังรับชมขณะนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงช้างที่เห็นก็เป็นช้างจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงแทนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อมีช้างโขลงนับ ยี่สิบ ตัวปรากฏตัวณทุ่งกวางร้องเพียงไม่กี่อึดใจพบว่ามีพลายหนุ่มงายาวเดินมุ่งหน้าเข้าไปหาโขลงดังกล่าวและในชั่วไม่นานพี่ใหญ่แห่งไพรพนาแห่งผืนป่าดงพญาเย็นก็เดินตามเข้าไปทำให้เหล่าช่างภาพและบรรดานักท่องเที่ยวที่เฝ้าดูอยู่ต่างลุ้นระทึกว่าจะเกิดการต่อสู้กันระหว่างพลายด้วนวนาลีและพลายเบี่ยงยาวหรือไม่
ออก
ผลปรากฏว่าพลายเบี่ยงยาวหลีกทางให้พลายด้วนวนาหนีเข้าป่าไปแล้วครับท่านผู้ชมพาให้สมาชิกโขลงตนอื่นต่างตื่นตกใจหนีกระเจิงเข้าป่ากันไปหมดรวมถึงพลายหนุ่มบัดดี้ตัวนี้ก็ต้องหนีเพื่อความยืนยาวของชีวิตของตัวเองรุ่นใหญ่มาทั้งทีก็ต้องหนีสิครับวิถีแห่งธรรมชาติก็เป็นเยี่ยงนี้แหละครับหากชื่นชอบเรื่องราวความน่ารักของช้างป่าสัตว์ป่าธรรมชาติและป่าดงพงไพรฝากกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมขอบคุณครับหากรักชีวิตอย่าคิดมาซ่ากับพี่ด้วนวนารี